สวัสดีครับ ผมนายระดับตาเตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1นะครับ โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์เราตั้งแต่วันนี้นะครับ เราเปิดออนไซต์ 100% เนื่องจากว่าเราต้องการให้เด็กมาโรงเรียนทุกวัน เพื่อจะได้ความรู้นะครับปีที่แล้วเราก็ เปิดออนไซต์ 100% เหมือนกันโดยการขยายห้องนะครับแต่ปีนี้เรามีการเตรียมความพร้อมสมบูรณ์แบบทุกห้องมีการขยายเพราะฉะนั้นนักเรียนมาเรียนหมดนะครับ 100% ตั้งแต่วันนี้ถ้าหากมีนักเรียน ในโรงเรียนติดสักคนหนึ่งเราก็ให้พักอยู่บ้านเราจะมีออนไลน์ไปให้นักเรียนที่พักนะครับนักเรียนที่ไม่เป็นอะไรก็มาเรียนตามปกตินะครับฉะนั้นท่านผู้ปกครองและก็ต้นสังกัดนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมมีการ ประชุมผู้ปกครองประชุมนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนนะมีการเตรียมทุกอย่างนะครับตอนนี้เราพร้อม 100% ครับ คิดว่า โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ ทั้งบุคลากรทั้งคุณครูทั้งนักเรียนจะมีความสุขในการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2565 นี้ครับ
โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งสิ้น 2,442 คนโดยการนำของท่านผู้อำนวยการระดับตาเตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ในปีการศึกษา 2565 นี้เรามีความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนออนไซต์มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษามีการจัดเตรียมสถานที่ห้องเรียนโต๊ะนักเรียนไว้อย่างครบถ้วน และในปีที่ผ่านไปแล้วนั้นเรายังมีประสบการณ์สำหรับการเผชิญเหตุในการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เราจึงเชื่อมั่นว่าในปีการศึกษานี้เราจะสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้ 100% ค่ะ
วันนี้โรงเรียนได้เปิดเทอมวันแรก หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ได้เจอคุณครู ได้เจอเพื่อนๆ และสิ่งใหม่ๆอีกมากมาย หนูรู้สึกว่าไม่อยากเรียนออนไลน์เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติ และก็เรียนไม่รู้เรื่อง หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาโรงเรียนในวันนี้ ข ขอบคุณค่ะ
ผมดีใจที่ได้เจอคุณครู เจอเพื่อนๆ และได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆด้วยครับ ผมอยากมาโรงเรียนทุกวันเลยครับ
ค่ะสำหรับคุณแม่นะคะก็อยากให้ลูกไปเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนมากกว่าค่ะ เพราะอย่างน้อยที่โรงเรียนก็น่าจะมีอุปกรณ์การเรียนสื่อการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของลูกได้ดีกว่าที่บ้านนะคะ และลูกก็น่าจะมีความสุขที่เขาต้องได้ไปเจอกับคุณครูและเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ